อ่ากลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการนะเวลาเราเหลือน้อยมากนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมนะครับร่วมสนุกกับเรานะครับ
ใช่ค่ะ
เอส เอ็ม เอส เข้ามานะครับคำถามที่โดนใจนะครับพี่ธงชัย
เสื้อเท่ๆแบบนี้จาก Profender
มอบให้เลยนะครับเสื้อ Profender นะครับห้ารางวัลนะครับนี่ที่ผมถือ
ค่ะสี่หกสี่สองสองหนึ่งหนึ่ง นะคะ ส่งกันเข้ามาเยอะๆเลยค่ะ
ใช่นี่นะครับก็สวยงามมากนะครับ
ใช่ค่ะ
ทีนี้มีคำถามจากท่านผู้ชมทางบ้านที่
จ้ะ
เอส เอ็ม เอส เข้ามาแล้วนะครับถามว่า
อืม
ตัวรถขับสองนะครับพี่ธงชัยรถขับสองกับรถขับสี่เนี่ย ใช้โช้คอัพแตกต่างกันหรือเปล่าหรือว่าใช้ยังไงนะครับ
ครับ ก็คือจริงๆก็คือมันเริ่มมาจาก standard ของของรถเดิมก่อนว่าโช้คที่มาจากโรงงานประกอบรถยนต์เนี่ย
ครับผม ครับ
ถ้าเป็นโมเดล two wheel กับ four wheel เนี่ยครับสองกับสี่เนี่ยเขาออกแบบมาเป็นหูยึดเดียวกันไหม
ครับ ครับผม
ถ้าออกแบบมาคนลักษณะเลย
อืม
อย่างเช่นวีโก้เนี่ยวีโก้
ครับ
two wheel กับ four wheel เนี่ยออกแบบมาคนละตัวเลย
ครับ ครับ
แม้จะใช้ร่วมกันไม่ได้
อืม
ก็คือไม่ได้แต่ถ้าถ้าออกแบบมาเป็นช่วงชักเดียวกันหูยึดเดียวกันขนาดเดียวกันเนี่ย
อ๋อ ครับ ครับผม
ก็คือจริงๆอาจจะใช้ร่วมกันได้ถ้าถ้าคู่ใช้นะคือการใช้งานเหมือนกันอย่างเช่นถ้าถ้า
ครับ
two wheel บางคนไปทุกหนัก
ครับ
แม้จะมาใช้กลุ่มเป็นออฟโรดหรือ four wheel นี่ไม่ได้เพราะออฟโรดเนี่ยจุดประสงค์ก็คือต้องการเข้าเข้าป่าหรือหรือเข้าในกลุ่มที่เป็นทางทางที่ไม่ค่อยดี
ครับ ครับ
แม้ตัวโช้คเนี่ยจะต้องน้ำหนักความหนืดเนี่ยจะไม่ไม่มากเกินไป
ไม่เหมือนครับผม
ไม่มากเกินไปเพื่อให้รถให้รถหยุ่นตัวได้
อืม
แต่ถ้าเป็นรถบรรทุกหนักเช่นรถวีโก้ทุกหนักเป็นสองตันสามตันเนี่ย การใช้งานก็ต้องใช้โช้คสไตล์หนึ่ง
อีกสไตล์หนึ่งอีก
อ่า
อืม
step หนึ่ง
เพื่อก็คือความหนืดของโช้คจะต้องมากเพื่อต้านกับแรงแรงดันของแหนบ
ครับ
แรงแรงคืนตัวของแหนบ
อืม
อ่าครับก็ต้องอีกสไตล์หนึ่งแต่ถ้ากลุ่มกลุ่ม
อีกแบบหนึ่ง
four wheel เนี่ยเขาต้องการการยืดหยุ่นคือขับทั้งเร็วด้วยการยืดหยุ่นเข้าทางทุรกันดารด้วย
ครับ ครับผม
ตัวโช้คก็ต้องออกแบบน้ำหนักให้เหมาะสม
ครับ
คือใช้ได้ทางทางเรียบกับทางขรุขระ
อืม
อ่าแต่จะไม่หนักเกินเท่ากับรถที่เป็น
อืม
two wheel ที่ขับ
ดูที่ขับใช้ความเร็วอ้าวบรรทุกหนักอืมครับ
บรรทุกหนักอ่าทุกหนัก ครับ ก็ต้องต้องอยู่สภาพการใช้งานจะใช้ร่วมกันไม่ได้นอกจากรถบ้านธรรมดาเนี่ยก็อาจจะใช้
ครับผม
standard ทั่วไป
ค่ะ
ทั่วไปเหมือนกัน
ครับ
ทีนี้น้องนัทรู้สึกจะสงสัยเมื่อกี้ถามอยู่ว่าเรื่องแกนโช้คใช่ไหมว่าถ้าเกิดว่าเป็นอะไรนะแกนน้ำมัน
ใช่ทำไมต้องใหญ่
ทำไมต้องเป็นแต่แกนใหญ่ใช่ไหมไม่เป็น
แล้วทำไมแกนแก๊สถึงจะ
อ๋อคือคือ
โช้คแก๊ส
เล็ก
เนื่องจาก
แกนเล็ก
อ่าคือคือมันเป็นเรื่องเทคนิคนะครับคือคือปกติถามว่ามันจำเป็นต้องใหญ่หรือเล็กไหมคือโช้คน้ำมันเนี่ยเราใหญ่ก็เพื่อเสริมประสิทธิภาพเรื่องการคดงอคือ
อืม
ครับ
ป้องกันการคดงอของแกนแต่คราวนี้ของแก๊สเนี่ยมันจะมีผลเรื่องถ้าแกนเราใหญ่ขึ้นมาเนี่ย
ครับ อืม ครับผม
เนื่องจากเราบรรจุแรงดันแก๊สเข้าไป
ครับ
ค่ะ
ก็คืออย่างที่เรากดโช้คเนี่ยคือกดแข็งอ่อนเนี่ย
ครับผม
จากแรงดันแก๊สนั้นถ้าแกนที่ยิ่งใหญ่มากขึ้นมาเนี่ยแรงดันของของโช้คเนี่ยจะมากขึ้น
ครับ
เราจะรู้สึกว่ากดแข็งโช้คจะแข็ง
ครับ
ค่ะ
อ่าคือถ้าแกนใหญ่โช้คจะแข็งแต่ครั้นั้นคือเขาก็รู้เรื่องเทคนิคเทคโนโลยีตรงนี้
ครับ
ผู้ผลิตโช้คทุกรายก็คือก็รู้ก็คือจะพยายามทำแกนเล็กแต่คราวนี้แกนเล็ก
ครับ
อืม
เนี่ยถ้ากลุ่มในกลุ่มออฟโรดเนี่ย
ครับ
มันก็มีผลเรื่องแกนงอ แกนงอตามมาจริงๆสามารถ
อืม
modify ได้คือในต่างประเทศเนี่ยเขาก็จะเป็นสูตรเดียวกันหมดก็คือทุกเจ้าเนี่ยทำแกนเล็ก
ครับ ครับ
ค่ะ
แต่ Profender คือจะเอาผสมผสาน
ได้หมด
เราก็ทำแกนใหญ่ให้เพราะลูกค้าหลายๆที่ใช้ในกลุ่มออฟโรดเนี่ยแกนงอ
ได้หมด ใช่
โช้คแกนงอเรา
อืม
ครับ
ก็คือผสมผสานเราก็คือมา มา อาร์ แอนด์ ดี ทดสอบก็คือทำแกนใหญ่แต่สามารถทำแกนใหญ่โดยที่ว่าอัดแรงดันสูงโดยที่ว่าโช้คคนขับแล้วก็ยังไม่สุกกระด้างยัง
ครับ ครับ
อ
นุ่ม
อืม
คือหลายรายคืออย่างปกติเนี่ยโช้คทั่วไปที่ขายใน
ืม
ครับ
ท้องตลาดเนี่ยเขาจัดแก๊สประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบ พี เอส ไอ
ครับ
หรือคือจะมีคำแนะนำว่าร้อยหรือร้อย ร้อยห้าสิบ
ครับผม
แต่ Profender ไม่ใช่ Profender แนะนำให้หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย
ค่ะ
ร้อยห้าสิบถึงสองร้อย
คือกดคนจะกดไม่ลงเลย
ครับผม อืม
กดไม่ลงแต่ปรากฏว่าใส่รถแล้วนุ่ม
ครับผม
จ้ะ
ครับ
มันก็จะคือคือจะ อ่า
เป็นถือว่าเป็น
มันก็จะเป็นแบบเหมือนกับเป็นเป็นเทคโนโลยีตัวหนึ่งคือเป็นเรื่องการค้นคว้าของเรา
ครับ ครับ
ครับ
อืม
อ๋อก็ค้นคว้าออกมาแล้วก็ผลิตออกมานะครับ
นั้นครับ ครับจริงๆแกนใหญ่แกนเล็กก็มีผลบ้างในเรื่องการกด อ่าครับแต่จริงๆแกนใหญ่ก็ถ้าใช้งานสมสมบัติก็ควรจะแกนใหญ่
นะครับ ควรจะแกนใหญ่ดีกว่านะครับผมก็ก็เป็นเรียกว่าเป็นคุณลักษณะของแกนนะครับผม
ครับ
ยังมีหนึ่งคำถาม
อีกหนึ่งคำถามค่ะพี่ปอม
ใช่ที่ทางบ้านส่งมาก็คือโช้คแก๊สกับโช้คน้ำมันเนี่ยอย่างไหนจะดีกว่ากัน
อืม
นะครับแล้วถ้าเกิดว่า ซื้อไปแล้วเนี่ยใส่ไม่ได้มันเกิดจากอะไรครับเพราะอะไรเอ่ยโรงงานทำมาผิดหรือเปล่าอะไร
อ๋อ คือโช้คแก๊สกับโช้คน้ำมันต่างกันก็คือคือโช้คน้ำมันเนี่ยก็คือเป็นระบบไฮดรอลิกธรรมดาก็คือความหนืดเนี่ยเกิดจากน้ำมันที่วิ่งผ่านรูเล็กๆในวาล์วลูกสูบ
ครับ
ค่ะ
ครับผม
ครับคราวนี้ระหว่างที่น้ำมันวิ่งผ่านรูลูกสูบเนี่ยน้ำมันมันจะแตกฉีดกระจายฉีด
ครับ
อืม
เป็นเป็นฝอยเป็นฟองฝอยก็จะเกิดเป็นฟองเล็กๆในในในน้ำมัน
ครับ ครับ
เวลารถวิ่งไปสักพักหนึ่งเนี่ยน้ำมันเกิดเป็นฟองเนี่ย ความหนืดน้ำมันก็จะลดลง
ลดลงแล้วครับ
อ่าเพราะความหนืดโช้คก็จะลดลง
ครับ
มันวิ่งสักพักหนึ่งรถก็เริ่มจะเริ่มโยนตัวคือคือ
ย้วย
ค่ะ
ย้วยคือความหนืดลดลงแต่โช้คแก๊สที่แตกต่างคือเราดัดแก๊สไนโตรเจนเข้าไป
ครับ ครับ ครับผม
เพื่อไปกด เพิ่มแรงดันคือไปกดบีบฟองอากาศตัวนั้นน่ะที่
ครับ
ที่หลังจากที่น้ำมันฉีดผ่านรูเล็กๆเนี่ย
ครับผม
ก็จะบีบฟองอากาศให้คืนตัวกลับมาเป็นน้ำมันไฮดรอลิกเหมือนเดิม
ครับผม อืม
อืม
ทันทีเลยคือ
ทันทีเลยนะครับ
อ่าครับ งั้นความหนืดก็จะคงที่ตลอดเวลาที่เราวิ่ง
ค่ะ
ครับผม
งั้นในโช้คแก๊สถามว่าคือโช้คแก๊สจึงถามว่าดีคือประสิทธิภาพดีกว่าน้ำมันแน่นอน
ดีกว่าครับ
แต่เทคนิคการผลิต
อืม
การผลิตกับเทคนิคการป้องกันไม่ให้แก๊สรั่วออกมาเนี่ยค่อนข้างจะยากกว่า
ครับ ก็ต้องยากพอสมควรนะครับก็ก็ต้องดูพฤติกรรมการขับขี่ด้วยนะครับ
อ่ายากกว่าครับ ครับ
ใช่
บางที ซื้อโช้คแก๊สไป
ขึ้นอยู่กับคนขับด้วย
ครับ
ใช่ก็ใส่เต็มๆเลยโช้คแก๊สดีกว่าน้ำมันแตกขึ้นมาก็
ครับ ครับ
ทำไมมันไม่ดีน้ำมันดีกว่าก็ต้องอยู่กับอยู่ที่พฤติกรรมการขับขี่ด้วยนะครับผมนะครับอ่ะ
ค่ะ อือฮึ อ่าเป็นว่าสุดท้ายแล้วค่ะกับอีกหนึ่งคำถามเนาะทางคุณธงชัยเองค่ะมองในส่วนของอนาคตของ Profender ในเมืองไทยบ้านเรายังไงบ้างเรื่องของส่วนแบ่งการตลาดต่าง
ครับในส่วนแบ่งการตลาดคือก็ถ้าเป็นส่วนมาตรฐาน โอ อี เอ็ม เนี่ยเป็นมาตรฐานที่ติดรถยนต์เนี่ยคือตอนนี้ก็จะเป็นแบรนด์ของญี่ปุ่น
ครับ
เพราะผู้ซื้อเนี่ยก็คือ ติดตั้งยี่ห้ออะไรออกมาเนี่ยก็จะซื้อตามยี่ห้อเดิม
ตามยี่ห้อนั้นใช่ครับ
ๆค่ะ
ครับครับแต่คราวนี้ก็มีกลุ่มหนึ่งอย่างเช่นรถทุกหนัก
ครับ
คืออันนั้นรถชาวบ้านทั่วไปแ
อืม
ครับ
ต่ถ้ารถทุกหนักรถบรรทุกหนักเช่นรถผักรถเพื่อการเกษตร
ครับ
พวกนี้จะทุกเป็นตันสองตัน
ครับผม
นั้นซื้อออกใหม่มาเนี่ยพวกนี้จะต้อง modify
ครับ
อืม
คือจำเป็นต้องเปลี่ยนทันที
อืมต้องเปลี่ยนทันที
อ่าเขาก็จะมีทางเลือกก็คือกลุ่ม ที่ผลิตในประเทศไทยกับแบรนด์
ครับ
ค่ะ
ที่นำเข้า
ครับ
ค่ะ
ครับก็คือตอนนี้ก็
ทีนี้
Profender ก็คือจะมองช่องทางตรงนี้แหละกลุ่มที่เป็นพรีเมียมขึ้นมา
ครับ ครับ
ที่ที่ซื้อมาแล้วต้องดัดแปลงรถดัดแปลงตัวโช้ค
อืม ก็เรียกได้ไง Profender ก็ทำเพื่อที่จะ support ในกลุ่ม
support
อือฮึ
ตรงนี้เพราะว่ามองดูแล้วตลาดตรงนี้
ครับ เยอะครับ
เยอะแน่นอน
เหลืออีกเยอะ
แล้วก็กลุ่มตอนนี้ในประเทศไทยก็เริ่ม
ใช่
กลุ่มออฟโรดเนี่ยก็โตขึ้นเรื่อยๆจะมี
ครับ
ค่ะ
กลุ่มกลุ่มหลายๆกลุ่มที่เข้าป่าเข้าไปช่วยในภาคพระกันดารอะไรเงี้ยจะเป็นกลุ่มเขาเขาจะเริ่มมาใช้
ครับ
Profender เขาเยอะ
อื
ครับผมก่อนนี้ถ้าเกิดว่าปีนี้มีน้ำท่วมมาอีกสงสัยจะโตอีกไม่รู้
ม
อ่าครับครับอย่างในปีที่แล้วก็เยอะมากครับ
จะโอ้โหโรงงานจะผลิต
ปีที่แล้วเป็นยังไงคะเต็มที่
แต่ช่วงน้ำท่วมนี่ก็มีโทรศัพท์เข้ามาฮอตไลน์เยอะมาก
แล้ววันอาทิตย์
อ๋อ
คือขอซื้อ
ด้วยไหมคะ โทรเข้ามาวันอาทิตย์ด้วยไหมคะ
ก็มีตลอดเวลาครับก็คือเคยเขาเข้ามาเพื่อจะซื้อชุดยก
<laughs> ครับ
ในรถที่เป็น
อืม
two wheel จะขอชุดยกสองนิ้วสี่นิ้วถ้าเป็น
ครับ ครับ
four wheel นี่ก็คือใส่ยางใหญ่สุดๆ
ครับอืมก็
ค่ะ
เรียกได้ว่าตอบโจทย์ทั้งหมดเลยนะครับสำหรับ
ใช
Profender ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ
่
โอ อี เอ็ม การตลาดในส่วนของรถเก๋ง
อ่าครับ
คาดว่าอีกนานไหมพี่
คือคือจริงๆ Profender เราเรามีผลิตรถเก๋งนะเราผลิตให้กับลูกค้ารายรายหนึ่งในในมาเลเซียคือรถโปรตอน
ค่ะ อืม
ครับ
ค่ะ
คือโปรตอนทุกโมเดลเราผลิตให้หมด
ครับผม
แต่คราวนี้ในกลุ่มรถญี่ปุ่นเนี่ยค่อนข้างจะหลากหลาย
ครับ
เราก็มีแผนจะผลิตให้ในเมืองไทยแต่คราวนี้คือก็จะเป็นแผนต่อไปเพราะเนื่องจากเรากำลังผลิตตอนนี้ไม่พอ
ครับ
เต็มที่หมดเลยฮะ
อืม
ไม่พอเพราะว่าไปผลิตทางส่วนกระบะหมดแล้ว
อ่าครับ ถ้าเรา
แต่มี plan
นะครับ
ไปกลุ่มไปกลุ่มที่เป็นกระบะแล้ว
อยู่แล้วล่ะ
modify ไปเยอะมาก
ค่ะ
ครับผมอืมก็ไม่น่านานนะพี่เนาะนะ
ครับรถเก๋งก็ถ้าถ้าเริ่มก็คงจะเป็นกลุ่มที่เอาใจพวกนักทางเรียบแข่งทางเรียบก่อน
จ้ะ
อ่
อื
ก็คือ
าตลาดทาง
ม
ก็คือเราจะจะไปดูก่อนในกลุ่มที่เคยใช้ของแพงๆอ่าไปช่วยตรงนั้นก่อน
เรียบ ครับ ก็เรียกได้ว่าเอาเอาสินค้าที่เรียกว่าให้คนไทยได้มีช้อยในการเลือกนะครับไม่ต้องเป็นไม่ต้องเป็นเลือกของแบรนด์นอก
อ่าครับ อ่าแบรนด์นำเข้าที่แพงๆเนี่ยเรา
ครับ
ราคาถูกกว่าตั้งสามเท่าด้วยนะ
จะไปทำตรงนั้นก่อน อ่าให้ถูกกว่านั้นก่อน
ใช่ครับ แบรนด์บ้านเราก่อน
ค่ะ
ครับ
นะครับก็วันนี้แล้วก็ได้รับความรู้นะครับในส่วนของโช้คอัพในส่วนของการตลาดวันนี้หลักๆเลยนะการตลาดเยอะมากนะครับสำหรับ Profender นะขอขอบคุณพี่ธงชัยมากๆนะกรรมการผู้จัดการบริษัท
ใช่แล้ว
Profender มากๆนะครับขอบคุณมากครับพี่
ครับครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ ที่สละเวลามาพูดคุยให้ความรู้กันในวันนี้นะคะ
ใช่นะครับผม
แล้วก็สำหรับคุณผู้ชมนะคะที่ส่ง เอส เอ็ม เอส กันเข้ามานะคะ รวมไปถึงคำถามที่เราถามขึ้นมานะคะ ทั้งหมด ห้า รางวัลค่ะ เดี๋ยวเราจะติดต่อกลับไปหาคุณผู้ชมนะคะ ไม่ต้องห่วงได้ไปแน่นอนสำหรับเสื้อ
ครับผม
Profender นะคะ
เสียดาย เสียดายมากเลยเราแจกหมดเลยนะครับห้าตัวอดเลยนะครับเสื้อสวยๆนะครับจาก
<laughs> ค่ะ
Profender นะครับผมวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะครับผมนะครับเราจะติดตามได้ทุกวันศุกร์นะครับเวลา
ค่ะ ใช่ค่ะ
สิบเจ็ดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกานะครับกับรายการ Pick Up Digest ครับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ